สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว Socialcam นะคะ ก็วันนี้มาเจอกับแยมหน้าไร้ makeup อีกแล้วนะ เพราะว่าจะมาแต่งหน้าเป็น อีกสไตล์หนึ่งนะคะ ที่ช่วงนี้แยมกำลังเห่อมากเลยนะคะ เพราะว่ากำลังแบบเล่น makeup จากญี่ปุ่นที่ไปสอยมาใช่ปะเออ แล้วก็แต่งแต่งได้อยู่สักพักหนึ่งเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้ว แล้วก็รู้สึกชอบนะคะ ก็เลยจะมาทำให้ดูว่า แยมใช้ตัวไหนนะ แล้วก็มันทำให้หน้าเราดูใสสุขภาพดีดูไม่โบ๊ะจนเกินไปนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาแต่งให้ดูนะ ตอนนี้ผิวหน้าเนี่ยแยมลง น้ำแร่ก่อน ลงน้ำแร่เสร็จใช่ไหมคะ ก็ตามด้วยพาเซนต้านะ พาเซนต้าตัวนี้ หยิบให้ดูนะ นี่ ยังเป็น โลโก้แพ็กเกจเดิมอยู่นะคะ ก็ลงพาเซนต้าเสร็จแล้วยำก็ ลง day cream นะคะ day cream แช่ตู้เย็นอยู่ แล้วก็ลงกันแดดนะคะ กันแดดเนี่ยเป็นแพ็กเกจเดิมอยู่เหมือนกัน ก็ลงเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปขั้นตอนต่อไปเนี่ยยำก็จะลง base นะคะ ตัวที่กำลังจะพูดถึงในวันนี้เองนะคะ ก็คือตัวนี้ มันเป็น base mousse ของชูเอมูระนะคะ อันนี้เป็น packaging ที่เขาทำเป็น limited ขึ้นมานะคะ ก็ง่ายๆเลยพอเราลงพื้นหน้าลงกันแดดเสร็จแล้วใช่ไหม ยำก็จะลงมูสนะคะ เราก็เขย่าก่อน แล้วก็บีบลงที่มือนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก ประมาณนี้ นะ แล้วก็ปาดเลย ค่อยๆปาดลงไปบนหน้า ก็เกลี่ยๆนะคะ มันจะเย็นๆนิดนึงเพราะมันเป็นเนื้อมูส คือเบสมูสตัวนี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับแบบว่าคนที่ต้องการแบบ ปรับสภาพผิวหน้าให้แบบว่าเนียนเรียบขึ้นแบบ รูขุมขนกระชับขึ้นอะไรแบบนี้นะ ก็เนี่ย หน้ายำจริงๆมันแบบว่าไม่ได้มีแบบ ปัญหาอะไรมากใช่ไหมคะ ก็ ใช้เบสมูสตัวนี้มันจะยิ่งโอเคเลย แต่สำหรับคนที่มีปัญหาผิวหน้าแบบว่ามีริ้วรอย มีรอยดำจากสิวหรือว่ามีสิวอะไรอย่างเงี้ย ก็ลงเบสเสร็จแล้วเนี่ย ก็ตามด้วยรองพื้นหรือ บี บี ได้เลยนะคะ ตามปกติ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเหมือนคล้ายๆเบส รองผิวเรานะคะ ก็ไม่ต้องแบบ ใช้การแบบแตะแตะแตะอย่าไปเช็ดนะคะ เดี๋ยวมันจะแบบว่าเป็นรอยปื้นๆ ประมาณ ใช้เวลาประมาณเกือบห้านาที ในการลงหนังหน้า ก็วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะออกไปส่งของนะคะ ก็เลย ลงหน้านิดนึง เพราะว่าแดดมันแรงมาก เราแบบหน้าเปลือยไปเนี่ยมันทำให้ ผิวหน้าเราโดนแดด แล้วมันก็จะทำให้เราอะ ดำง่าย เป็นสิวง่าย เป็นผื่นแดดอีก เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องปกป้องผิวหน้าเราด้วย ก่อนออกจากบ้านนะคะ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว เป็นสิ่งที่แยมไม่ลืมเลย จริงๆ ลงกันแดด ก็ยังดี ไม่ลงไม่ดีนะ จริงๆนะ ถ้าผิวหน้าเราแบบว่ามีอะไรปกป้องนะคะ มันก็จะแบบไม่โดนแดด ไม่โดนมลภาวะโดยตรงนะ โอเคเนี่ย พอลงเสร็จแล้วมันก็จะแบบขาวขึ้นมานิดนึง แต่ไม่ได้ขาววอก แล้วก็ไม่ได้แบบ เนียนมากเหมือนใช้รองพื้นนะคะ แต่ว่าก็โอเค ให้ดู เห็นปะ ก็จะแบบ เนียนๆสุขภาพดี หน้าใหญ่มากเลยอะ โอเค มันเช็ดใช้เกินนะคะ ก็เอาทิชชู่เช็ด ก็ประมาณนี้นะ ก็ถ้าแบบไม่ได้ไปไหนมาก ไม่ได้อยากแบบว่าจะแบบเนี้ยบอะไรก็จะไม่ลง อะไรเลย ลงแค่เบสอย่างเดียว แล้วก็มันก็ลงแป้งฝุ่นนะคะ ก่อนจะลงแป้งฝุ่นยำก็จะปัดแก้มแบบให้ดูสุขภาพดีนิดนึง อันนี้ก็เอามาจากญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ เป็น คล้ายๆติ้นนะคะ ติ้นบัตรของมาจอริก้า มันจะเป็นเหมือนแบบขวดยำยาทาเล็บอะ แล้วก็ป้ายลงไปที่แก้ม สักประมาณนี้ แล้วก็ใช้นิ้วเกี่ย ให้ดูแบบว่า สุขภาพดีเหมือนเราไปวิ่ง ไปวิ่งมาแก้มชมพูโดยธรรมชาติ ปะ ก็ชมพูนิดนึง ตบตบ อันนี้คือแบบ วันไหนที่ยังไม่ได้ไปไหนอะยังก็จะแบบประมาณเนี้ย คือวันนี้อยากจะมาแบบว่าแนะนำ โมสไง เพราะว่ามัน มันก็โอเคเลยนะ แล้วมันก็ไม่อุดตันด้วย ใช้มาได้ตั้งนานแล้ว แต่ว่าไม่มีแบบสิวอุดตันหรืออะไรเลย มันก็โอเคในระดับหนึ่งนะคะ เพราะมันไม่ทำให้หน้าเรามันด้วย ควบคุมความมันได้ดี ปกติถ้าแต่งหน้าเนียบๆเนี่ย แล้วลงตัวนี้ก่อน แล้วลงรองพื้นอะไรเงี้ย มันก็จะอยู่ทนทั้งวันเลยนะคะ ก็ถือว่าใช้ดีเลยนะ แนะนำ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเนี่ย ว่าจะเอามาเป็นรางวัลให้ลูกค้าเดือนนี้ด้วยแหละ แต่ว่าเดี๋ยวจะให้รอติดตามกันอีกทีนึง โอเค ก็เนี่ยค่ะประมาณนี้นะ แล้วยำก็จะลงแป้งฝุ่นนะคะ ก็ลงแป้งเด็กก็ได้ แต่วันนี้จะลงนานะ เพราะว่า อยากให้มันแบบ ไม่ไม่ไม่มันนะ ควบคุมความมันนิดนึง ก็จะลงแป้งฝุ่นนาลงไป ก็ใช้พับนะคะ กด ประมาณนี้ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ก็ นี่เลยลุคแบบ ใสๆนะ แบบว่าไม่ได้แต่งอะไรมากก็คือทาครีม ทากันแดด ทาเบสนะคะ แล้วก็ลงแป้งฝุ่นนะคะ ก็ไปใช้ชีวิตประจำวันได้แล้วนะ ก็วันนี้จะมาแนะนำเท่านี้แหละ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆจะมาอัปเดตอีกนะคะ บ๊ายบาย